สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์ต้นเดือนแบบนี้ค่ะก็เช่นเคยค่ะเราจะมารายงานสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานในรอบเดือนที่ผ่านมากันค่ะสำหรับเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะเริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะพบว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน319แห่งส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน563คนเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมพบว่ามีการเลิกจ้างลดลง129แห่งคิดเป็นร้อยละ 28.79 ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด 3 อันดับแรก อันดับที่ 1 ค่ะ คือกิจการการผลิต อันดับที่ 2 กิจการค้าส่ง ค้าปลีก และซ่อมแซมยานยนต์ และอันดับที่ 3 กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ การเช่า และบริการทางธุรกิจค่ะ สาเหตุสำคัญค่ะที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้างมาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบ หรือคำสั่งของนายจ้าง โรคระบาดไวรัสโควิด -19 และลูกจ้างไม่ผ่านการทดลองงานค่ะโดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และชลบุรีค่ะ ซึ่งในส่วนของการเลิกจ้างค่ะในเดือนมีนาคมที่ผ่านมากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น 632,514,600 บาทค่ะ ต่อไปในส่วนของสถานการณ์การขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมค่ะพบว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจำนวน 345,908 ราย แบ่งเป็นกรณีเลิกจ้างจำนวน 130,460 ราย กรณีสิ้นสุดสัญญาจ้าง 9,174 ราย และกรณีลาออกจำนวน 26,274 รายค่ะทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์พบว่ามีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 11.57 ค่ะ ถัดไปเป็นสถานการณ์การจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะพบว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่จำนวน 227 แห่งเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมจำนวน 13 แห่งคิดเป็นร้อยละ 6.07 ทำให้เกิดการจ้างงานจำนวน 5,975 คนในขณะเดียวกันมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการจำนวน 38 แห่งลดลงจากเดือนกุมภาพันธ์ 28 แห่งส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 1,163 คนซึ่งลดลงจากเดือนมีนาคม 253 คนคิดเป็นร้อยละ 17.86 ค่ะทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วพบว่าในเดือนเมษายนมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่สูงกว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการทำให้เกิดการจ้างงานมากกว่า 5 เท่าค่ะถัดไปในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ค่ะพบว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวทั้งสิ้น 726 แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ 41,077 วันส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 173,260 คน โดยแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน มีจำนวน 534 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 29,074 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 136,661 คนค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมด มีจำนวน 295 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 12,003 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 63,036 คนค่ะ โดยสาเหตุหลักของการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 กรณีจำเป็น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ การขาดทุนสะสมจำนวนมาก และการขาดแคลนวัตถุดิบค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ประเภทกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 อันดับแรก อันดับที่ 1 ค่ะ คือกิจการการผลิต อันดับที่ 2 กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และอันดับที่ 3 คือกิจการโรงแรมและภัตตาคารค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการค่ะ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วพบว่าจำนวนสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวในเดือนเมษายนมีจำนวนลดลงจากเดือนมีนาคมจำนวน 12 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 7.45 ค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน 390 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน 312,577 คน โดยเมื่อพิจารณาข้อมูลเป็นรายจังหวัดพบว่าจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องมากที่สุด คือจังหวัดชลบุรีค่ะ มีจำนวน 101 แห่ง รองลงมาคือจังหวัดระยองมีจำนวน 88 แห่ง ส่วนจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องน้อยที่สุด คือจังหวัดนครปฐม ภูเก็ต ตาก อ่างทอง และบุรีรัมย์จำนวน 1 แห่งค่ะ ในส่วนของข้อพิพาทแรงงานค่ะ พบว่ามีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 61 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 38,234 คน และเมื่อพิจารณาข้อมูลเป็นรายจังหวัดค่ะ พบว่าจังหวัดที่เกิดข้อพิพาทแรงงานมากที่สุด คือจังหวัดชลบุรีค่ะ มีจำนวน 17 แห่ง รองลงมาคือจังหวัดสมุทรปราการมีจำนวน 13 แห่ง ส่วนจังหวัดที่มีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นน้อยที่สุดค่ะ คือจังหวัดภูเก็ตมีจำนวน 1 แห่งค่ะ สำหรับข้อขัดแย้งค่ะ พบว่ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 86 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้ง 70,853 คน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรี สมุทรปราการ และปทุมธานีค่ะ ทั้งนี้พบว่ามีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน 333 แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น 16,664 ล้าน 169,500 บาทค่ะ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ พบว่าในเดือนเมษายนมีข้อเรียกร้องและข้อขัดแย้งเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 2.9 และร้อยละ 32.3 ตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ค่ะในเดือนเมษายนที่ผ่านมาพบว่าคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้พิจารณาข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช 2518 โดยมีการชี้ขาดจำนวน 2 กรณีค่ะ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 961 คน จากสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่งทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินจำนวน 21,447,472 บาท 88 สตางค์ค่ะ ในส่วนของสถานการณ์การยื่นคำร้องกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ตามมาตรา 120 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 ค่ะ พบว่าในเดือนเมษายนมีนายจ้างยื่นคำร้อง กรณีย้ายสถานประกอบกิจการกับคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน 3 แห่ง มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 15 คน โดยคณะกรรมการได้มีคำสั่งให้นายจ้างจำนวน 3 ราย จ่ายค่าชดเชยและค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เป็นเงินจำนวน 1,224,650 บาท มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 8 คน และพิจารณายกคำร้องของนายจ้างจำนวน 1 ราย มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 11 คน และมีเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน 4 เรื่อง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 20 คนค่ะ ถัดไปในส่วนของสถานการณ์การใช้สิทธิ์รับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างค่ะ พบว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีลูกจ้างที่ได้รับการบรรเทาความเดือดร้อนจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจำนวน 1,274 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 23,606,555 บาท โดยแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีค่าชดเชยจำนวน 1,231 ราย เป็นเงิน 22,875,290 บาท กรณีอื่นนอกจากค่าชดเชยจำนวน 43 ราย เป็นเงิน 731,265 บาทค่ะ สุดท้ายในกรณีของการช่วยเหลือลูกจ้าง กรณีที่ลูกจ้างยื่นคำร้องขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นทนายความ ตามมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ค่ะ พบว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีการรับฟ้องคดีจำนวน 1 คดี มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 คน จำนวนทุนทรัพย์ 1,257,060 บาท ลดลงจากเดือนมีนาคม 14 คดี คิดเป็นร้อยละ 93.33 ค่ะนอกจากนี้พบว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 มีคดีที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดำเนินการแล้วเสร็จ จนคดีถึงที่สุดจำนวน 281 คดี มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 281 คน จำนวนทุนทรัพย์ 20,496,017 บาท 84 สตางค์ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารสาระดีๆจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันเป็นประจำกันด้วยค่ะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน